ทดสอบมีดเหล็กแหนบครับ งานร้อนนะครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบครับผม ชุบแข็งด้วยน้ำมันครับ ด้ามปักหมุดทองเหลืองตามนี้นะครับผม ใบมีดยาว สิบสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สันมีดหนาอยู่ที่ หก มิล ด้ามยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วครับผม รับประกันคมมีดนะครับผม ฟันแก่นไม้ขี้เหล็กครับผม คมมีดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เช็คคมครับผม คมยังหวานอยู่นะครับ ก่อนส่งเก็บงานให้นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำนะครับ